แชร์ประสบการณ์นะครับ ล่าสุดมี MCN จีนนะครับเขาเข้ามาติดต่อเนี่ยให้ผมไปเป็นอาจารย์สอน Tiktok ของคนในสังกัดของเขานะครับเขาบอกว่าเขามีโน้ตฮาวทุกอย่างครับ เพราะว่า TikTok ในบ้านเราเนี่ยถือว่าล้าหลังไปประมาณ สี่ห้า ปีของเขานะครับเขาพัฒนาไปไกลมากแล้วนะครับ ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาเรียกว่าแอปโตอินนะครับเขามี manual นะครับในการที่จะแปลจากจีนเป็นไทย แล้วก็ให้ความรู้ทุกอย่างนะครับเขาบอกว่าเขาสามารถปั้นหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนติดตามอะไรเงี้ยแบบง่ายๆเลย แล้วเขาไลฟ์ทีนึงเนี่ยเขาก็ได้เงินแบบหลายแสนเลยประมาณนี้นะครับ แต่ประมาณว่า TikTok ในสังกัดของเขาซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจในระบบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาติดต่อให้ผมไปเป็นครูสอน จริงๆนะผมว่าโคตรสนใจเลยนะ ผมอยากจะรู้ว่าโน้ตฮาวของเขาคืออะไรนะครับ แต่ว่านะครับเขาก็ให้เซ็นสัญญาครับเซ็นสัญญาประมาณว่าห้ามเปิดเผยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมผมเป็นยูทูบเบอร์ผมเป็น TikToker นะครับ ผมให้ข้อมูลให้ความรู้คนฟรีอยู่แล้วออนไลน์นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ไปติดต่อเซ็นสัญญาอะไรกับเขานะครับ ที่น่าสนใจก็คือนะครับอาชีพที่เป็นไลฟ์นะครับเป็น วี เจ เป็น Content Creator เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆ เพราะว่านะครับโกดังสินค้าจีนอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเยอะมากๆ ต้องการให้คนมาไลฟ์นะครับ ยิ่งไลฟ์เยอะเนี่ยนะครับสินค้าก็ยิ่งขายดีถูกไหมครับ แต่อีกด้านนึงก็คือความน่ากลัวของทุนจีนนะครับที่เข้ามาครอบงำนะครับก็คือสินค้าจีนเยอะมากนะครับ แล้วก็คนไทยก็กลายเป็นลูกน้องไปเลยนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านะครับ ก็ถ้าไม่อยากจะให้นะครับต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับเราไปเป็นลูกจ้างอย่างเดียวนะครับ แนะนำว่าให้ทดลองนะครับ ลองสร้างตัวตน ลองสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะครับ มีสินค้าหรือว่าบริการอะไรนะครับ ลองสร้างขึ้นมานะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราก็คงจะไปสู้นะครับ โรงงานของโลกหรือว่าทุนจีนที่เขาแบบมีเยอะมีตังเยอะมากแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถทำตัวเองเนี่ยให้เป็น partner กับเขาได้ เพราะว่าถ้าเราสู้ไม่ได้เนี่ยเราก็เข้าร่วมนะครับ